ตกคักตกแน่พี่น้องฝน ตกตั้งแต่เมื่อคืน จนสิบ่ายสองแล้วมื้อนี้ แต่ยังบ่เซาตกอยู่ครับ ตายเหมือนละ พัก ผู้ขา <laughs> โอ้ยมาฝนตกดีแต่พี่น้อง เมื่อนี้ ตั้งใจสิ ไปเล่นน้ำย่ายนางครับ ไปเล่นหน้าน้ำเพิ่น ไปเบิ่งเขาอยู่หน้าเพิ่น แต่ว่าไปบ่ได้แล้ว <laughs> บรรยากาศแบบนี้มีทางเดียวนะครับท่านผู้ชม คือนอนเวนนะครับ นอนเวน ว่างหันส่งสิเศร้าแล้วล่ะพี่น้องแต่ว่าทื่นไม่อีกแล้ว เกือบออกไปเปียกกลางทางยังวะ วังนี่ มาคือคอยแต่ที่เนี่ย ต้นฟักเขาครับพี่น้อง ต้นฟักเขา เฮ้อ ได้เนื้อเพิ่น โอ้ ผลดี ท้ายปีพี่น้องเอ้ยครับ สิเฝ้าตกสั่งตกล่าบ่ <laughs> อุ่นน้ำไหลวุ่นวุ่นอยู่ครับ บ่ทันได้ออกไปทุ่งนาอยู่ สงสัยสิน้ำหลายครับละเบิ่งทรง จักน้อยครับพี่น้องครับจักน้อยบ้านย่างเขาเจ้าก็สิยกสะดุ้งเด้บัดที่นี่ ผมจำได้ครับ มาอยู่ บ้านย่างมาเป็นเขยอยู่บ้านย่างนี่ยี่สิบกว่าปีแล้ว จำได้ถ้าจำบ่ผิดประมาณปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี่บ่ น้ำท่วมฮอด เสาเฮียนครับเกือบจูแป้นครับ ถ้าจำบ่ผิดจากนั้นก็บ่เคยตก บ่เคยท่วมอีกเลยครับ เบี้ยผักคะน้านี่แล้วสิตายครับกำลังเพาะติดใหม่ๆ บางคนอาจสิว่ามันก็ตายแล้วจะมาปลูก ผักหน้าฝนเนาะปลูกบ่คือบ้านคือเมืองเขา กะเสี่ยงครับ ต้นไหนมันติดก็กินต้นไหนมันใหญ่ก็กินพี่น้อง โอ้ พี่น้องครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังดอกถ่ายฝนตกให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆบ่ได้ไปไสดอกอาทิตย์ตกแบบเนี้ยเฮ้อ พ้อกันคลิปหน้าก็แล้วกัน อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับ ความเจ็บจะสได้ความไข้ยะสมี อยู่ข้างล่างสงสัย คุณเนื้อเพิ่นแกงหน่อไม้เพิ่นมาตั้งแต่หน้าครับเพิ่นได้หน่อไม้หลายเพิ่นสิแกงหน่อไม้กินที่ไปแล้วพี่น้อง เอา อยากไปอาบน้ำฝนเมื่ออยากอาบน้ำฝนมาอาบเด้อ